ไม่มีอะไรหนีจากหลุมดำได้ แม้แต่สิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาลอย่างแสงก็ตาม ทุกสิ่งต่างก็เป็นอาหารให้หลุมดำกลืนกินด้วยแรงดึงดูดมหาศาลที่ไม่มีอะไรต้านทานได้ ประโยคเหล่านี้คือคำบรรยายของหลุมดำที่ทุกคนเคยได้ยิน จนอาจทำให้เกิดความสงสัยว่า ถ้าเช่นนั้นแล้ว หลุมดำจะกลืนกินทุกอย่างในจักรวาลหรือเปล่า คำตอบสั้นๆ คือ ไม่ หลุมดำจะไม่กินทั้งจักรวาล แต่ถ้าคำตอบยาวๆ คือ ใช่ มันอาจเป็นหนึ่งในจุดจบของจักรวาล เริ่มจากคำตอบ ไม่ มันจะไม่มีทางกินจักรวาลหรือแม้แต่กาแล็กซี่หนึ่งกาแล็กซี่จนหมดในเร็วๆนี้ เนื่องจากในความเป็นจริงแล้วพวกมันจะกินเฉพาะสิ่งที่อยู่ใกล้มันมากๆเท่านั้น หรือพูดอีกอย่างว่ากินเฉพาะสิ่งที่อยู่ในรัศมีขอบฟ้าเหตุการณ์เท่านั้น พูดเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น หากดวงอาทิตย์ของเราที่กว้างประมาณ 1.3927 ล้านกิโลเมตร จะกลายไปเป็นหลุมดำมันจะมีเขตของขอบฟ้าเหตุการณ์ประมาณ 3 กิโลเมตรรอบตัวมันเท่านั้น นั่นหมายความว่า โลกจะไม่ถูกกลืนกิน แต่แน่นอนว่าแรงโน้มถ่วงและความมืดที่หนาวเย็นจากดวงอาทิตย์ที่หายไปจะมีผลกระทบกับเรา ไม่เพียงเท่านั้น การแผ่รังสีของหลุมดำยังขัดขวางการกลืนกินของหลุมดำด้วยเช่นกัน สิ่งนี้ทำให้อัตราการดูดที่หลุมดำมีน้อยลงไปอีก ด้วยเหตุนี้ กาแล็กซีทางช้างเผือกยังคงไม่ถูกหลุมดำมวลมหาศาลอย่างสตาจิเลียสเอที่อยู่ใจกลางกลืนกิน และการขยายตัวของจักรวาลก็ทำให้ทุกอย่างห่างออกจากกัน แต่หากจักรวาลมีเวลามากพอมากราวๆกับเลขหนึ่งที่ตามด้วยศูนย์100ตัว หรือมากกว่าอายุจักรวาลปัจจุบัน 100 เท่า คำตอบของคำถามนี้จะเปลี่ยนเป็น ใช่ เพราะหลุมดำจะกลืนกินทุกสิ่ง แต่นักวิทยาศาสตร์คาดว่าจักรวาลจะถึงจุดจบในรูปแบบอื่นๆก่อน ท้ายที่สุด แรงโน้มถ่วงจะดึงดูดทุกอย่างและสร้างวงโคจรเรียงตัวเข้าสู่หลุมดำ สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำคือ หากจักรวาลมีเวลามากพอ จักรวาลหยุดขยายตัวและไม่จบลงในแบบอื่นๆซะก่อน หลุมดำจะกลืนกินทุกอย่าง แต่ไม่มีอะไรน่ากังวลในวันนี้หรือแม้แต่อีกล้านปีข้างหน้า โดยตำแหน่งหลุมดำที่ใกล้ที่สุดกับโลกเราก็อยู่ห่างออกไปกว่า 1,000 ปีแสง ให้ทุกคนบนโลกใบนี้สบายใจได้เลยค่ะ น้ำบนดาวอังคาร ข้อมูลจากยานสำรวจดาวอังคารทั้งสองสัญชาติ ชี้ว่าครั้งหนึ่งดาวอังคารเคยมีเนินทรายที่เปียกชื้น และเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราก ยานสำรวจจู้หลงของจีน พบหลักฐานว่าน้ำค้างแข็งอาจเป็นสิ่งที่ยึดเนินทรายเข้าด้วยกัน เมื่อประมาณ 400,000 ปีแล้ว ด้านยานสำรวจดาวอังคารจากประเทศฝั่งตะวันตกอย่าง Perseverance ของนาซาก็พบร่องรอยของทางน้ำบนดาวอังคาร ที่มีลักษณะการไหลรวดเร็วและรุนแรง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยพัดพาน้ำปริมาณมหาศาล เข้าสู่บริเวณแอ่งหลุมอุกกาบาตเจเซโร ในปีค.ศ. 2021 ทีมผู้วิจัยได้อธิบายไว้ว่าพื้นผิวเนินทรายณบริเวณทางใต้ของที่ราบยูโทเปียพลานิเทีย ที่ยานจู้หลงลงจอดนั้นมีองค์ประกอบของน้ำเกลือ ซึ่งอาจเกิดจากการละลายของน้ำค้างแข็งหรือหิมะ ทว่าทุกวันนี้ยานจู้หลงที่ลงจอดบนดาวอังคาร ในเดือนพฤษภาคมของปี 2021 กลับจอดนิ่งสนิท เพราะไม่สามารถตื่นจากโหมดจำศีลเพื่อประหยัดพลังงานได้ คาดว่าสาเหตุเกิดจากความสามารถในการรับแสงของแผงโซลาร์เซลล์ที่ลดลงเนื่องจากปริมาณฝุ่นที่ก่อสะสมตามยาน ในขณะที่ยาน Perseverance ซึ่งลงจอดในบริเวณแอ่งหลุมอุกกาบาตเจเซโร ได้พบร่องรอยของแม่น้ำสายที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสำรวจพบบนดาวอังคาร และเมื่อพิจารณาจากความสูงของหินที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เกิดจากสันดอนทรายที่แข็งตัวแล้ว คาดว่าบางจุดของแม่น้ำสายนี้มีความลึกมากกว่า 20 เมตร ดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ของระบบสุริยะอยู่ที่ไหน ระบบสุริยะซึ่งเปรียบเสมือนหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ ได้กลายเป็นระบบที่ดาวฤกษ์ศูนย์กลางมีบริวารเป็นดาวเคราะห์เพียง 8 ดวง เมื่อสหภาพดาราศาสตร์ระหว่างประเทศ ลดสถานะของดาวพลูโตจากดาวเคราะห์ดวงที่ 9 กลายเป็นเพียงดาวเคราะห์แคระไปตั้งแต่ปี 2006 อย่างไรก็ตาม มีนักดาราศาสตร์จำนวนไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจดังกล่าว บางส่วนก็ยังคงมีความหวังอยู่ว่า ระบบสุริยะจะกลับมามีดาวเคราะห์บริวารครบ 9 ดวงได้อีกครั้ง หากการตามหาดาวเคราะห์ X วัตถุอวกาศลึกลับที่ยังค้นหาไม่พบ สามารถจะประสบความสำเร็จในเร็ววัน โดยก่อนหน้านี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่า มันน่าจะซ่อนอยู่แห่งใดแห่งหนึ่งที่สุดขอบระบบสุริยะ ล่าสุดทีมนักดาราศาสตร์ชาวสเปนยังได้ค้นพบหลักฐานเพิ่มเติม ที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของดาวเคราะห์ X รวมทั้งคาดการณ์ถึงตำแหน่งที่ตั้งของมันอย่างคร่าวๆได้ โดยมีการตีพิมพ์ผลการศึกษาดังกล่าวลงในวารสาร Astrophysical Journal เมื่อช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมา ถ้ามนุษย์ต่างดาวส่งข้อความมาจะทำอย่างไร นักวิทยาศาสตร์ได้จำลองเหตุการณ์ สิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ส่งสัญญาณมาที่โลก แม้จะมีการเก็บข้อมูลสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาวมานานกว่า 60 ปีแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าพวกเขาไม่รู้อะไรเลย ว่าการรับและการถอดรหัสจะเป็นอย่างไรถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ สิ่งนี้จึงทำให้เกิดโครงการที่ชื่อว่า A Sign in Space นำโดยเดเนียลา เดอพอลิสจากชุมชนค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว เพื่อจำลองเหตุการณ์ที่มีเอเลี่ยนส่งข้อความบางอย่างมาที่โลก และดูว่านักวิทยาศาสตร์ควรจะทำอย่างไรกับมันบ้าง โดยสัญญาณจำลองนี้จะถูกส่งมาโดยยานสำรวจดาวอังคารของยุโรป และมีกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่ 3 ตัวบนโลกรอรับอยู่ การได้รับข้อความจากอารยธรรมนอกโลก จะเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงมวลมนุษยชาติไปได้อย่างมาก เดอพอลิสกล่าว A Sign in Space ได้มอบโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อนในการซักซ้อม และเตรียมพร้อมกับสถานการณ์นี้อย่างเป็นรูปธรรมผ่านการทำงานทั่วโลก นักวิจัยของกล้องโทรทัศน์วิทยุแต่ละแห่ง จะประมวลผลสัญญาณและเผยแพร่ต่อเพื่อนร่วมงานทั่วโลก รวมถึงประชาชนทั่วไป และตอนนี้ทีมงานโครงการต้องการผู้คนที่มีภูมิหลังอันหลากหลาย ที่จะศึกษาสัญญาณร่วมกัน เพื่อถอดรหัสและตีความของสัญญาณที่ได้รับ การทดลองนี้เป็นโอกาสสำหรับโลก ว่าชุมชนเซติที่มีความหลากหลายทั้งหมดจะทำงานร่วมกันเพื่อรับ ประมวลผล วิเคราะห์ และทำความเข้าใจความหมายของสัญญาณนอกโลก ที่อาจเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร วาเอลฟารานักวิทยาศาสตร์ในโครงการ กล่าว การสื่อสารกับเอเลี่ยนต้องใช้ความรู้อย่างรอบด้านมิใช่แค่ดาราศาสตร์ เขากว่าเสริมด้วย A Sign in Space เราหวังว่าจะได้เริ่มต้นก้าวแรกสู่การรวมชุมชนเข้าด้วยกันเพื่อรับมือกับความท้าทายนี้ พร้อมกันนี้เซติหวังว่าจะกระตุ้นทั้งผู้คนที่สนใจและไม่สนใจค้นหาคำตอบของคำถามที่ว่า คุณจะรู้สึกอย่างไรหากได้รับการติดต่อจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว และเราควรตอบกลับไปหรือไม่ ถ้าตอบกลับควรตอบกลับอย่างไร หากคุณพร้อมที่จะถอดรหัสคุณสามารถดาวน์โหลดข้อความได้ที่เว็บไซต์ Science in Space จากนั้นก็มาร่วมกันแปลรหัสจากเอเลี่ยน หวังว่าทุกคนที่รับชมจะลองเข้าไปถอดรหัสและตีความกัน หนึ่งวันบนโลกของเรายาวนานเท่าไหร่นะ เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กว่าหนึ่งวันมี 24 ชั่วโมง ซึ่งเป็นความรู้ทั่วไปที่ทุกคนบนโลกใบนี้รับทราบตรงกัน แต่หากจะพูดให้ละเอียดลงไปในเชิงวิทยาศาสตร์จริงๆ แล้ว โดยเฉลี่ยหนึ่งวันบนโลกก่อนหน้านี้มีเพียง 23 ชั่วโมง 56 นาที 4.09 วินาที และคาดว่าในอนาคตค่าเฉลี่ยนี้อาจจะเพิ่มขึ้นกระทั่งหนึ่งวันบนโลก อาจจะยาวนานขึ้นเป็น 25 ชั่วโมงก็ได้ ระยะเวลาหนึ่งวันบนโลกนับได้จากการที่โลกหมุนรอบแกนตัวเองครบรอบ ซึ่งในแต่ละวันมีระยะเวลาที่ยาวนานไม่เท่ากัน โดยแตกต่างกันไปเพียงหลักวินาทีเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นวันที่มีระยะเวลาสั้นที่สุดในปี 2018 มีระยะเวลา 24 ชั่วโมงลบด้วย 0.62 มิลลิวินาที ซึ่งตรงกับวันที่ 26 กรกฎาคม 2561 ส่วนวันที่มีระยะเวลายาวนานที่สุดในปี 2018 มีระยะเวลา 24 ชั่วโมงบวกด้วย 1.70 มิลลิวินาที ซึ่งตรงกับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2561 ทั้งนี้ปัจจัยที่มีผลต่อความเร็วในการหมุนรอบแกนตัวเองของโลกหรือทำให้หนึ่งวันมีระยะเวลาที่สั้นหรือยาวนั้นก็คือ ระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์ จากการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงจันทร์ แสดงให้เห็นถึงผลจากระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์เมื่อประมาณ 1.4 พันล้านปีก่อน โดยหนึ่งวันบนโลกใน 1.4 ล้านปีก่อน อาจมีระยะเวลาเพียง 18 ชั่วโมง 41 นาทีเท่านั้น แต่เมื่อดวงจันทร์มีระยะทางที่ไกลออกไปจากโลกมากขึ้น เป็นระยะทาง 384,400 กิโลเมตร โลกจึงหมุนรอบตัวเองได้ช้าลง เปรียบได้กับการหมุนของนักสเก็ตน้ำแข็ง คือเมื่อพวกเขาเก็บแขนไขว้ไว้ที่หน้าอกของตนเอง จะทำให้มีความเร็วในการหมุนสูง ต่อเมื่อพวกเขาเหยียดแขนหรือขาออก ความเร็วในการหมุนก็จะค่อยๆลดลง ตามการคำนวณของสตีเฟน เมเยอร์ศาสตราจารย์ในสาขาธรณีศาสตร์ กล่าวว่าดวงจันทร์กำลังเคลื่อนที่ไกลออกไปจากโลกด้วยอัตรา 3.82 เซนติเมตรต่อปี ทำให้ในแต่ละวันของโลกยาวนานขึ้น 2 มิลลิวินาทีในแต่ละศตวรรษ ด้วยเหตุนี้มันอาจจะใช้เวลาประมาณ 200 ล้านปีก่อนที่จะครบ 1 ชั่วโมง ซึ่งสิ่งนี้อาจทำให้ความรู้ที่ว่า 1 วันมี 24 ชั่วโมงเปลี่ยนแปลงไปเป็น 1 วันมี 25 ชั่วโมงก็เป็นได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ฝากกดนักบินอวกาศทำอย่างไร หากมีคนตายในภารกิจนอกโลก การส่งมนุษย์ออกไปสู่ห้วงอวกาศอันมืดมิด หนาวเย็นและเวิ้งว้างไร้ขอบเขต ถือเป็นภารกิจที่ยากลำบากและเสี่ยงอันตรายนานับประการ โดยเส้นทางประวัติศาสตร์แห่งการสำรวจจักรวาลของมนุษยชาติ ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึง 20 รายด้วยกัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่หน่วยงานด้านอวกาศของประเทศต่างๆ จะต้องวางแผนและเตรียมการไว้ล่วงหน้า เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจมีผู้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในห้วงอวกาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่องค์การนาซากำลังจะส่งคนไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้ง ในปี 2025 และเตรียมจะส่งมนุษย์อวกาศไปยังดาวอังคารให้ได้ภายในทศวรรษหน้า หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ เหล่านักบินอวกาศทั้งทีมจะสามารถเดินทางกลับมาพร้อมกับศพได้ทันทีภายใน 2-3 วัน ซึ่งในอดีตองค์การนาซาได้วางแนวทางปฏิบัติสำหรับสถานการณ์นี้เอาไว้แล้ว อย่างไรก็ตาม การรับมือกับสถานการณ์แบบนี้จะยุ่งยากซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก หากมีคนตายในภารกิจสำรวจดาวอังคาร ซึ่งอยู่ห่างออกไปแสนไกลจากโลกถึง 482 ล้านกิโลเมตร นั่นหมายความว่านักบินอวกาศทั้งทีมจะไม่สามารถหันหลังกลับกลางคัน เพื่อนำศพมาส่งยังโลกได้ แต่มีความเป็นไปได้สูงที่ศพนั้นจะต้องอยู่กับทีมสำรวจต่อไป จนกระทั่งจบภารกิจในอีก 2-3 ปีถัดมา ถ้ามนุษย์ต่างดาวส่งข้อความมาจะทำอย่างไร นักวิทยาศาสตร์ได้จำลองเหตุการณ์ สิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ส่งสัญญาณมาที่โลก แม้จะมีการเก็บข้อมูลสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาวมานานกว่า 60 ปีแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าพวกเขาไม่รู้อะไรเลย ว่าการรับและการถอดรหัสจะเป็นอย่างไรถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ สิ่งนี้จึงทำให้เกิดโครงการที่ชื่อว่า A Sign in Space นำโดยเดเนียลา เดอพอลิสจากชุมชนค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว เพื่อจำลองเหตุการณ์ที่มีเอเลี่ยนส่งข้อความบางอย่างมาที่โลก และดูว่านักวิทยาศาสตร์ควรจะทำอย่างไรกับมันบ้าง โดยสัญญาณจำลองนี้จะถูกส่งมาโดยยานสำรวจดาวอังคารของยุโรป และมีกล้องโทรทรรศน์วิทยุขนาดใหญ่ 3 ตัวบนโลกรอรับอยู่ การได้รับข้อความจากอารยธรรมนอกโลก จะเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงมวลมนุษยชาติไปได้อย่างมาก เดอพอลิสกล่าว A Science in Space ได้มอบโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อนในการซักซ้อม และเตรียมพร้อมกับสถานการณ์นี้อย่างเป็นรูปธรรมผ่านการทำงานทั่วโลก นักวิจัยของกล้องโทรทรรศน์วิทยุแต่ละแห่ง จะประมวลผลสัญญาณและเผยแพร่ต่อเพื่อนร่วมงานทั่วโลก รวมถึงประชาชนทั่วไป และตอนนี้ทีมงานโครงการต้องการผู้คนที่มีภูมิหลังอันหลากหลาย ที่จะศึกษาสัญญาณร่วมกัน เพื่อถอดรหัสและตีความของสัญญาณที่ได้รับ การทดลองนี้เป็นโอกาสสำหรับโลก ว่าชุมชนเซติที่มีความหลากหลายทั้งหมดจะทำงานร่วมกันเพื่อรับ ประมวลผล วิเคราะห์ และทำความเข้าใจความหมายของสัญญาณนอกโลก ที่อาจเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร วาเอลฟารานักวิทยาศาสตร์ในโครงการ กล่าว การสื่อสารกับเอเลี่ยนต้องใช้ความรู้อย่างรอบด้านมิใช่แค่ดาราศาสตร์ เขากว่าเสริมด้วย A Science in Space เราหวังว่าจะได้เริ่มต้นก้าวแรกสู่การรวมชุมชนเข้าด้วยกันเพื่อรับมือกับความท้าทายนี้ พร้อมกันนี้เซติหวังว่าจะกระตุ้นทั้งผู้คนที่สนใจและไม่สนใจค้นหาคำตอบของคำถามที่ว่า คุณจะรู้สึกอย่างไรหากได้รับการติดต่อจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว และเราควรตอบกลับไปหรือไม่ ถ้าตอบกลับควรตอบกลับอย่างไร หากคุณพร้อมที่จะถอดรหัสคุณสามารถดาวน์โหลดข้อความได้ที่เว็บไซต์ Science in Space จากนั้นก็มาร่วมกันแปลรหัสจากเอเลี่ยน หวังว่าทุกคนที่รับชมจะลองเข้าไปถอดรหัสและตีความกัน